สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮง บ่ายแล้วนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับในวันนี้เนาะวันนี้เราก็เดินทางมาที่ วัดบ้านขามน้อยนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับในวันนี้ ฝนลงเม็ดแล้วนะท่านผู้ชม ฝนมาพอดีนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับในวันนี้เนาะ เหมือนเป็นน้ำมนต์ที่โปรยปลายนะท่านผู้ชม เมื่อสักครู่นี้เนาะแอดมินก็ ขอพรกับแม่ตะเคียนทองเนาะ ก็เป็นสายฝนก็โปรยปลายลงมาทันทีนะท่านผู้ชมเนาะ ก็สิ่งนี้ก็ขอให้ลูกสมหวังนะแม่เนาะแม่ตะเคียนทองเนาะ วันนี้ลูกก็มา ถ่ายทำที่นี่นะท่านผู้ชมที่วัดบ้านขามน้อยเนาะ ตอนนี้แอดมินก็โสดนะท่านผู้ชม ก็มาขอพรกับแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชมเนาะ ก็ขอให้เจอคนดีคนจริงใจ แอดมินจุดธูปขอตัวเลขนะท่านผู้ชมนะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับแม่ตะเคียนทองที่อยู่ที่นี้เนาะ เห็นไหมท่านผู้ชมเทียนคู่ที่แอดมินจุดไว้เนาะ ก็ขอให้แอดมินเจอเนื้อคู่นะท่านผู้ชมนะเพราะตอนนี้แอดมินก็กำลังโสดนะท่านผู้ชม ก็ขอให้เจอเนื้อคู่ที่เป็นคนดีนะท่านผู้ชมเนาะ ฝนลงเม็ดโปรยปลายมาแล้วนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับในคราวนี้เนาะเดี๋ยวมาดูตัวเลขตัวแรกนะท่านผู้ชม ตัวเลขตัวแรกก็จะเป็นเลข5นะท่านผู้ชมเนาะ ฝนลงเม็ดโปรยปลายมาเลยทีเดียวเนาะเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประพรมน้ำมนต์ให้นะท่านผู้ชมเนาะสำหรับแอดมินที่ขอพรกับแม่ตะเคียนทองเนาะ เดี๋ยวขอบังฝนอยู่กับตรงนี้ก่อนนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าแอดมินก็ไม่ได้เอาซองใส่มือถือมานะท่านผู้ชม เห็นเทียนไหมท่านผู้ชมที่แอดมินจุดไว้นะท่านผู้ชมเนาะแล้วแอดมินก็ขอพรเนาะ ขอให้เจอคนดีขอให้เจอเนื้อคู่นะท่านผู้ชมเนาะ ฝนก็ลงเม็ดนะท่านผู้ชมตอน ระหว่างการถ่ายทำในขณะนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ก็เป็นช่วงบ่ายเย็นๆแล้วนะท่านผู้ชมประมาณ3 โมงกว่าแล้วนะท่านผู้ชมนะสำหรับที่นี่เนาะ ที่วัดบ้านขามน้อยนะท่านผู้ชม ฝนลงเม็ดนะท่านผู้ชมนะตอนนี้ในขณะนี้นะท่านผู้ชมเห็นเม็ดฝนโปรยปลายกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินก็จุดธูปขอพรเนาะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะขอ เดี๋ยวย้ายตรงนี้ก่อนนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าอาจจะเปียกฝนได้นะท่านผู้ชม ก็เอามาไว้ตรงนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า เดี๋ยวฝนมันจะตกใส่แล้วมันก็จะเปียกนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับ เทียนของแอดมินนะท่านผู้ชมที่ขอพรกับแม่ตะเคียนทองนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูตัวเลขกันอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวขอย้ายก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ แม่ตะเคียนทองจ๋าขอย้ายธูปมาตรงนี้ก่อนเด้อแม่เด้อเพราะว่า เผื่อมันเปียกฝนเนาะ ก็ย้ายมาแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ เพราะตรงนี้ก็อาจจะมีร่มตรงนี้บังอยู่นะท่านผู้ชม ก็มารอลุ้นตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขตัวแรกเป็นเลข5แล้วนะท่านผู้ชมที่มองเห็นอยู่ตรงนั้นนะท่านผู้ชมเนาะ ก็วันนี้แอดมินก็มาขอพรนะท่านผู้ชมตอนนี้เป็นโสดแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ มาเป็นโสดตอนนี้นะท่านผู้ชมก่อนสงกรานต์นะท่านผู้ชมนะ ก็มารอดูนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขตัวที่2ตัวที่3นะท่านผู้ชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะท่านผู้ชมสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ที่ชื่นชอบการทำงานของแอดมินนะท่านผู้ชม ส่วนสำหรับใครเนาะที่ไม่ชอบก็ เอาที่สบายใจนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับในวันนี้เนาะแอดมินก็ เป็นคนง่ายๆอย่างนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ฝนลงเม็ดแล้วนะท่านผู้ชมหนาเม็ดหนาตาขึ้นนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวจะ ทำคลิปไม่ยาวนะท่านผู้ชมจะตัดคลิปไว้นะท่านผู้ชมเนาะเพื่อว่าจะให้ไม่ยาวมากนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมารอลุ้นนะท่านผู้ชมตัวที่2ออกมาแล้วนะท่านผู้ชมก็จะเป็นเลข4ท่านผู้ชมเนาะ ด้านบนเป็นเลข5นะครับตัวตรงกลางก็จะเป็นเลข4ท่านผู้ชม สำหรับเทียนของแอดมินเนาะที่จุดไว้นะท่านผู้ชมเนาะก็ ตอนนี้ก็ยังติดอยู่นะท่านผู้ชมเนาะก็คงจะสมหวังกับคำขอนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมารอลุ้นตัวที่3ด้วยกันนะครับว่าตัวเลขจะเป็นตัวอะไรนะท่านผู้ชมเนาะ ฝนอาจจะตกนิดนึงนะท่านผู้ชม ต้องขยับ เข้ามาอีกนิดนึงนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวจะเปียก เดี๋ยวมารอดูตัวที่3ไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมารอดูตัวที่3แล้วกันนะท่านผู้ชมเนาะซึ่งออกมาแล้วนะท่านผู้ชม วันนี้แอดมินก็มาขอพรกับแม่ตะเคียนทองเนาะ เดี๋ยวมาดูตัวเลขทั้ง3ตัวของเรากันดีกว่านะท่านผู้ชมเนาะ543นะท่านผู้ชมเนาะ54 45 43 34 53 35นะครับประจำงวดวันที่16เมษายน2564ท่านผู้ชมเนาะเก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชมหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ ก่อนจากกันไปก็ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับแอดมินเทพณัฐกรนะครับ สำหรับคลิปนี้ลงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ